นี่ไม่ใช่แว่น VR นี่ไม่ใช่เครื่องที่ใส่แล้วให้คุณย้อนเวลาข้ามมิติอะไรขนาดนั้น แต่นี่คือ Philips PPM 2702 เครื่องนวดตาดีไซน์สุดล้ำสไตล์ cyberpunk อยากรู้ว่าใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ก่อนที่เราจะไปเว่นเวอร์กับเจ้าแว่น cyberpunk อันนี้ต่อนะครับ เรามาแกะกล่องกันดูหน่อยดีกว่านะครับ อาจจะงงนะคลิปย้อนไปย้อนมาอะไรเงี้ย ผมก็ถ่ายย้อนกลับแหละถ่าย intro ก่อนเนาะ อันเนี้ยคือกล่องของ Philips PPM 2702 ผมจะเรียกชื่อเต็มไปตลอดเลยผมชอบชื่อมันดูล้ำดีแบบ PPM 2702 อะไรเงี้ย feel เหมือน Cyberpunk 2077 นี่กล่องก็จะให้มาเป็นแบบนี้ เป็นกล่องสีน้ำตาล แต่พอแกะออกมาข้างในเนี่ย เราก็จะเจอกับ กล่องอีกชั้นหนึ่งนะฮะ นี่คือเขาต้องการให้ตัว product ของเขาเนี่ยไม่ถูกกระแทกถูก รอยขีดข่วนอะไรนะครับผมเวลาส่งไปถึงมือผู้ใช้ทุกท่านเนี่ยจะได้แบบว่าออกมาหน้าตาโอเคนะครับผมหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสาว cyberpunk นะฮะ อยู่หน้ากล่องกำลังกดอะไรสักอย่างที่แว่นนะครับด้านข้างก็จะเขียนเลยนะครับว่า Philips Eye Mask Massager นะครับก็คือเป็นเครื่องนวดตานะฮะ Air Pressure Eye Mask Massager ก็คือว่าเขาเนี่ยจะใช้เป็น แรงลมนะครับในการที่จะนวดตานะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลผลิตภัณฑ์ครับผมตรงนี้มีมอกนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ต่างๆนะครับผม แกะกล่องเลยดีกว่าเปิดมาก็จะมีคู่มือนะครับผมซึ่งจริงๆสติกเกอร์ตรงเนี้ยที่แปะบนคู่มือเนี่ย อันนี้ผมเอามาแปะเองนะฮะจริงๆอันนี้จะแปะอยู่ตรงแว่นตานะครับผมอยู่ตรงปุ่มควบคุมด้านข้างมีถุงผ้ามาให้1อันครับเป็นถุงผ้ากำมะหยี่อย่างดีสกรีนโลโก้ Philips เอาไว้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวแว่นนะฮะที่ใส่ถุงไว้นะครับ แล้วก็จะมีสาย USB A to USB C 1อันครับประมาณนี้เลยฮะในกล่อง พอแกะถุงออกมาเราก็จะเจอตัวแว่นครับ นี่เราก็จะเจอตัวแว่นหน้าตาสุดล้ำแบบนี้เลยนะครับผม นี่ โคตรเท่ดูแล้วก็พอพลิกดูด้านในครับก็จะเห็นว่าเขามีช่องนะฮะสามารถที่จะมองทะลุได้นะครับผมใส่เป็นแว่นตาได้แต่ว่า ภาพมันจะไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะฮะมันจะแคบๆหน่อยเอาแค่เรามองออกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นั่งทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยพอมองออกแต่ถ้าเกิดแบบถึงขนาดแบบใส่ทำงานได้ไหมใส่แบบเดินในชีวิตประจำวันได้ไหมผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นแนะนำให้ใส่นั่งใช้งานอยู่กับที่สบายๆดีกว่านะครับฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องครับถ้าขึ้นเป็นตัวหนังสือสีส้มๆเงี้ยก็คือว่า มีอุณหภูมิ นะครับผมมีการปรับอุ่น รอบดวงตาไว้นี่ เป็นเสียงถุงลมฟึดๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ครับที่เป็นปุ่มรูปตัวโน้ตดนตรีเนี่ยนะครับก็คือเอาไว้ ปรับโหมดต่างๆเกี่ยวกับดนตรีคือเราสามารถที่จะให้เขาเปิดเป็นเสียง ambient สบายๆเป็น white noise ก็ได้นะครับหรือว่า เราจะต่อบลูทูธเข้ากับมือถือแล้วก็เปิดเพลงก็ได้นะฮะที่เห็นเป็น2ก้าน2ฝั่งนี้นะฮะก็คือจะเป็นลำโพงแบบ bone conduction นะครับลำโพง bone conduction คืออะไรก็คือใช้การสั่นสะเทือนของกะโหลกหรือว่ากระดูกเราเนี่ยในการที่จะให้เรารับรู้เสียงนะครับผม ส่วนตรงเนี้ยนะครับที่เป็นกลมๆ2ฝั่งเนี่ยก็คือจะเหมือนใช้ลมเป่าเข้าไปให้มันพองแล้วก็กดตรงขมับเราเบาๆค่อยๆคลึงเหมือนแบบ เหมือนเวลามีคนมานวดคลึงเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถุงรอบๆดวงตานะครับผมก็จะคอยนวดดวงตาต่างๆปล่อยไอความอุ่นเบาๆนะครับให้เรารู้สึกสบายตาผ่อนคลายเวลาที่เรานั่งทำงานนานๆนั่งแบบอาจจะเล่นมือถือนานๆหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์นานๆอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายมากขึ้นนะครับผม แล้วความสะดวกอีกอย่างที่ผมชอบก็คือว่า เขาพับได้ อย่างที่เห็นเปิดมาเลย พับเก็บได้นะครับ ปั๊บพร้อมกับใส่ถุงที่เขามีให้อันมันแค่นี้เองเราสามารถที่จะใส่กระเป๋าสะพายหรือว่าใส่ไว้ในเป้เราเวลาเราไปออฟฟิศไปทำงานอะไรอย่างนี้ได้เลยแบบสะดวกสบายมากๆครับอันมันแค่นี้เอง แล้วก็จะมีสายด้านหลังเป็น belt ที่ปรับได้นะครับ อันนี้ยืดมากนี่ผมดึงให้ดูยืดนะมันคงไม่มีใครหัวโตเบอร์นี้หรอกแต่ว่าเอ้ยพอผมใส่เนี่ยผมเป็นคนหัวโตนะแล้วผมใส่ผมรู้สึกว่ามันไม่รัดอ่ะมันสบายอ่ะเป็นแบบ เป็นมิติใหม่มากนะฮะ ใส่ให้ดูอีกที ปึ๊บ นี่ โคตรเท่ที่ดูดินั่งอยู่ออฟฟิศอย่างเงี้ยนั่งแบบ อาจจะแบบว่าแอบ nap ตอนบ่ายอะไรเงี้ยก็นั่งใส่อยู่เงี้ยเพื่อนก็นึกว่าเราหลับพอมาแกล้งเอ้าเราเห็นเพื่อนนี่ เนี่ยเรามองเห็นเนี่ยกล้องอยู่นี่นี่ เรามองเห็นนะแต่ว่ามันจะไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นมันจะเห็นลางๆและอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่ใส่แว่นสายตาสั้น มันก็จะไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นมันทำอย่างอื่นไม่ได้อะแต่ว่ามันพอมองเห็นนะแบบว่าอ๋ออันนี้จอมอนิเตอร์นะอันนี้มือถือที่ใช้ถ่ายอยู่นี่นะอันนี้จอคอมพิวเตอร์นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดที่จะนั่งทำงานอะไรได้ขนาดนั้นนะฮะทีนี้ต่อไปครับเรามาดูเรื่องของโหมดการทำงานกันบ้างดีกว่าครับมีโหมดหลักๆก็คือจะมี Eye Beauty Mode นวดผ่อนคลายลดรอยคล้ำรอบดวงตาได้Eye Care Mode นวดผ่อนคลายระดับกลางถึงหนักนะครับสำหรับคนที่ใช้สายตาเยอะๆในการทำงานในการที่จะ อยู่ในที่แสงสว่างเยอะๆใช้จอคอมพิวเตอร์เยอะๆอะไรเงี้ยหมวดนี้เหมาะนะฮะ Sleep Mode ครับนวดผ่อนคลายให้รู้สึกแบบ ร่างกายสบายๆ ตาเบาๆก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มีคำเตือนนะครับ อันนี้ใส่นอนไม่ได้นะครับผม ห้ามใส่นอนนะฮะ อันนี้ทางแบรนด์เขา แนะนำมาเลยว่าห้ามใส่นอนนะครับ Eye Warming Mode ครับ ค่อยๆ ปล่อยอุณหภูมิประมาณ 42 องศานะครับ เบาๆ ให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะฮะ ให้ตาเราหายเมื่อยล้านะครับผม ผมรู้สึกว่าผมใส่เนี่ยหายเมื่อยล้าแล้วก็รู้สึกง่วงนอนด้วยนะฮะ ตอนที่ผมใส่ลองใช้ดูอะไรเงี้ย แล้วก็จะมี Music Mode นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะปิดการนวดได้ เราแค่อยากฟังเพลงสบายๆ แบบนั่งอยู่เงียบๆคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีเพลงเปิดให้เราฟังเบาๆ ปิดตาให้แบบว่าแสงต่างๆ มันเบาลงอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยก็มีเหมือนกันนะครับผมเผื่อเราไม่ได้อยากนวดไง แต่อยากฟังเพลง อยู่เงียบๆคนเดียวอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็มี Music Mode ฮะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ไอ้ตรงเนี้ย ตรงก้านตัว bone conduction อ่ะเขาบอกให้อยู่แถวๆตรงนี้ แถวๆตรงนี้เรา ตรงนี้ขมับใช่ป่ะ ให้อยู่เหมือนใต้ขมับอ่ะ ลองใส่ดู ถอดแว่นก่อนนะครับ แว่นหักไม่รู้นะฮะ แล้วก็เขาเตือนมาอีกอย่างคือคนที่ใส่คอนแทคเลนส์นะครับผม ต้องถอดคอนแทคเลนส์ออกก่อนนะฮะ ใส่แว่นใส่คอนแทคเลนส์อะไรเงี้ย เอาออกก่อนนะครับผม นี่ใส่เข้ามาแล้วก็ปรับด้านข้าง แล้วก็ปรับด้านข้างปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อยู่แถวนี้ของผมขออยู่บนสุดเลย จึ๊ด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  โอเค ประมาณนี้กำลังสบายนะครับ ปั๊บ กดเปิดครับ ฝั่งเปิดอยู่ด้านไหนวะ ฝั่งเปิดอยู่ด้านไหนวะ อันนี้แล้วกัน เวลาเรากดเปิดนะครับ เขาก็จะบอกว่าแบบ massage on แล้วก็มีบอกว่าแบบตอนนี้อยู่ในโหมดไหน beauty mode อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม กดหนึ่งที่ ตรงนี้มันจะไม่ได้ยินนะ ลองดูนะ อันนี้เป็น eye care mode เหมาะมากกับคนที่แบบหลับยากแบบผมอะโหมด sleep อะ โอ้ย เชียจะง่วงจริงว่ะ eye warming mode นะครับผมก็คือไม่นวดปล่อยแต่อุณหภูมิให้รู้สึกอุ่นๆตา เราอยากพักเฉยๆนะฮะ แล้วก็จะมีสุดท้าย music mode นะครับ อันนี้ตอนนี้ผมเปิดเป็นโหมด ambient อยู่นะครับ ตอนนี้เป็นเสียง หยดน้ำนะฮะ เสียงหยดน้ำติ๊งติ๊ง อันนี้เป็นเสียงคล้ายๆแบบ sound bath นะครับผม sound bath เบาๆ โอ้ยง่วงจริงง่วงจริง แล้วก็ดันมาชอบถ่ายงานดึก แล้วก็เจอเครื่องนวดที่ทำให้ช่วยนอน เจองี้ก็ง่วงเลยฮะ นี่เป็นเสียงน้ำไหลนะครับผม ถ้าเป็นไฟสีเนี่ยมันคือ built-in music แต่ถ้าเรากดค้าง มันจะกระพริบเห็นไหม บลูทูธเขาจะชื่อรุ่นเลย Philips PPM 2702 นะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผม และแน่นอนครับช่องที่เราจะดูแล้วก็ไม่โดนยิงตกนะฮะนี่ผมสามารถมองจอมือถือได้นะ สามารถมองจอมือถือได้อยู่เวลาแบบเราอาจจะแบบว่าไม่ถึงกับเล่นมือถือได้แต่ว่าอาจจะมองผ่านๆเอาไว้เลือกเพลงหรือเลือกมีเดียที่เราจะฟังได้นะครับ ช่องที่เราจะฟังโดยที่ไม่โดนลิขสิทธิ์อะไรก็คือแน่นอนครับ ช่อง POLYPIG ครับ นี่เป็นคลิป ที่ผมแพร่มเรื่องซื้อมือถือนะฮะอย่าลืมเข้าไปปั่นวิวให้ด้วยนะครับผมกำลังฟังเพลินเลยมันจะสั่นๆตรงนี้นะฮะ สั่นๆตรงนี้ แล้วก็มีเสียงเข้ามา ดังอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ดังแค่ไหน ถ้าถอดมาอย่างเงี้ย ไม่ได้ยินเลย แต่ถ้าเกิดสมมติผมลองเอาตัวเนี้ยไปแนบกับไมค์นะ เชื่อเลยอ่ะถ้าเป็นเด็กวัยประมาณอย่างเงี้ยไม่เกิน15เต็มที่เลยนะเสียงเข้านะเสียงเข้า ประมาณนี้ครับผม Bone Conduction โคตรดีนะครับผมเชื่อง่วงอ่ะเกือบหลับมีความสบายก็ต้องมีข้อสังเกต กันสักเล็กน้อยนะฮะ คือเรื่องของดีไซน์เนี่ยมันสวยมากล้ำมากนะครับผมตรงนี้ไม่ติเลยเรื่องดีไซน์นะครับแต่ว่า ตามสไตล์เครื่องนวดอัตโนมัติครับ ใช้ไปสักพักมันจะดื้อ นะครับผมอันนี้คือพูดกันแบบ sincere เลย มันจะดื้อมันจะทำให้เราแบบว่าใช้ไปสักพักมันจะไม่รู้สึกฟินเหมือนเวลาเราใช้แรกๆแล้วครับเพราะว่ามันจะกดตำแหน่งเดิมอยู่บ่อยๆแล้วก็เราจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนักฉะนั้นผมแนะนำว่าอย่าใช้บ่อยประมาณสักแบบอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งอะไรเงี้ยผมว่ากำลังดีนะฮะกำลังดีอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเนาะแล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตก็คือว่า ใครที่เคยผ่าตัดตามานะครับอาจจะเป็นทำเลสิกนะฮะ แก้ไขสายตามาต้อหินต้อกระจกนะครับผมคนที่เคยผ่าตัดตามาอะไรเงี้ย ห้ามใช้งานนะครับห้ามใช้งานเด็ดขาด นะครับผมอันนี้ทางแบรนด์แบบว่ากำชับมาเลยว่าห้ามใช้งานแล้วก็ไม่เหมาะกับเด็กที่อายุต่ำกว่า6ปีนะครับผมและสุดท้ายนะครับใช้ครั้งหนึ่งทางแบรนด์แนะนำมาว่าไม่ควรเกิน15นาทีต่อครั้งนะครับสมมุติถ้าเกิดคุณพักสายตาโอเค15นาทีกำลังดีนะพักดื่มชามัทฉะอุ่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่นี่เข้าไปสัก15นาทีให้ตามันแบบได้พักได้อะไรเงี้ยแล้วค่อยกลับไปทำงานต่อหรือว่าก่อนนอนเราแค่อยากเราหลับยากอ่ะเราแค่อยากง่วงอ่ะขอสักแป๊บนึง15นาทีสลึมสลือแล้วถอดออกแล้วก็นอนเลยอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมถามว่าใครควรซื้อนะครับ เกมเมอร์ฮะ เล่นเกมเยอะๆอยู่หน้าจอคอมเยอะๆ พักสายตาแล้วค่อยไปบู๊ต่อได้อ่ะคนทำงานทั่วไปคนใช้คอมพิวเตอร์เยอะๆอันนี้สมควรนะครับสมควรมีติดไว้นะครับผมเพราะว่า ผมว่าช่วงหลังอะ นั่งทำงานแบบหน้าคอมแบบ เยอะ มากๆอ่ะผมว่าวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมทำงานหน้าคอมแบบไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมงต่อวันเอาส่วนตัวผมนะซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ดูอยู่ก็เป็นกันเนี่ยเก้าอี้ก็ต้องเปลี่ยน โต๊ะนู่นนี่นั่นก็ต้องเปลี่ยนตัวช่วยในการนวดสายตาก็ต้องมาอ่ะอันนี้ผมว่าจำเป็นนะครับถ้าใครอยากได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้ด้านล่างและลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับสามารถที่จะกดสั่งกันได้เลยฮะสำหรับ Philips PPM 2702 นะฮะจำชื่อได้แม่นเลยชอบชื่อมากชื่อมันเบียวดีนะฮะ สวยด้วยครับดีไซน์ดีคือด้วยแบรนด์ Philips อะเนาะเขาแบบอยู่มานานหลักร้อยปีอะไม่ทำให้เสียชื่อแน่นอนนะครับผมนี่วัสดุอย่างดีเลยนะฮะด้านล่างนี่เป็นเหมือนแบบทำเป็น texture หนัง PU นะครับผม ตรงนี้เป็นแบบพลาสติกแข็งๆสามารถมองทะลุได้กรองแสงได้นะฮะปุ่มปรับอะไรต่างๆดูดีดีไซน์พรีเมียมนะครับใส่ในออฟฟิศโคตรเท่ เอาไปอวดเพื่อนได้เลยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับส่งคลิปนี้ไปให้คุณแฟนดูคุณเพื่อนดูที่มีปัญหาปวดสายตาตาล้าเหมือนกันก็ได้นะครับสวัสดีฮะ